กับข้าวบ้านๆมาแล้วจ้า มากินข้าวกันพี่น้อง ผักสดผักสดมีสตอด้วย มีสตอด้วย น้ำพริก น้ำพริกค่ะ น้ำพริกกะปิ นี่แซ่บๆหอมๆ พริกจากในสวน พริกขี้หนูจากในสวนนะคะ เก็บมาใหม่ๆตำกันเลย อันนี้ก็ผัดสตอยังอยู่ค่ะ ดอกแคลวก ดอกแคก็ในสวน เดี๋ยวนี่ปลาทู นี่เราแอบจิก <laughs> แอบจิกไปบ้างแล้ว นี่ค่ะ อร่อย เพื่อนๆ หอมหอม นี่ อันนี้เหลืองเกิน นี่ น้องแมว น้องแมว น้องหมามาขอ แอบจิก ให้น้องแมว น้องหมาชิมไปแล้ว <laughs> เนาะ เลี้ยงเขามันลูก กินด้วยกัน ปลาทู คนกินด้วย ลูกกิน ลูกตัวกินด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ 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 อันนี้เป็นใบตองนะคะ เป็นใบตองติด ไปกินแล้วก็ปัดออก นี่ค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ ย่าง ห่อใบตองย่างหอมมากเพื่อนๆ ค่ะ นี่กับข้าวของเราในวันนี้มาค่ะ เพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ห่อใบตองอร่อย หอม หอมกว่าทอดนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ไปลองทำกันดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ปิ้ง นึ่ง ย่าง ย่อมดีกว่าทอดใช่ไหม <laughs> มาค่ะ ทุกคน กินข้าวด้วยกันค่ะ